พากย์ไทยโดยออโต้ วีสาม จบเอ๊ะเรื่องอะไรวะที่เนี่ยหนังสือลอยได้กระดาษเป็นกระดาษเหรอเฮ้พวกเราจะแค่ไหนเม็ดใช่ไหมพวกเรา หนังสือเปิดเองได้เอาล่ะลูกเรียนเออมาเรียนที่อะไรเนี่ย เออ โอ้โรงเรียนเปิดได้เพื่อนมันยาอ่อนทั้งนั้นเลย กีบีดีตัวเลยใช่ไหมแบบเออคุณครูขึ้นมาแล้วจ้าคุณครูมาแล้ว เว้ยใครสอบตกตายเด้ ฉันจะสอนอังกฤษและคุณครูจะมาสอนนี่นะ อืมโอ้ย โอ้ยอะไรวะ กูไม่ได้ทำแล้วกูไม่ได้ทำใช่พวกเราไม่ได้ทำฮ่าพวกเราทำเองละฮ่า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 นายสอบตกเหรอเป็นไปไม่ได้เด็กสอบตกได้ไง ยังตาย ชิบหายละวิ่งก่อน มานี่เลยนะแกสอบตกแกตายวิ่งแล้วทุกท่านผมไม่รู้แล้วไปแล้วแกหนีไปไหนอะไรวะ เอ้ยอาจารย์ข่าวเราหรือโอ้ยแค่สอบตกนิดเดียวอาจารย์ใจเย็นกูใจเย็นมึงสอบตกเองนะเฮ้ก็จะสกามเหมือนเลยแล้วตายซะ อ้า อ้าอ้า อ้าอะไรวะเฮ้ย อ่ะ งำอร่อยจังเหลือเกินใช่จิ อะไรวะเนี่ยคุณครูฆ่าเด็กไทย นะ เวลาเราจะมาเป็น ครูมาแล้วใช่ถ้าข้าจบตก ตั้งแต่ใช่แล้วเกิดจะกลายเหมือนเลย ฮ่าใช่เพราะเราเป็นคุณครูที่โหดมาก มาทุกคนคุณครูมาแล้วคุณครูมากระโดดน้ำกระโดดน้ำเพี้ยอะไรวะ เอาอะไรสวัสดี เฮ้สวัสดีอ่ะอ้าว ว้าวโลกหนังสือพวกเราว่าอะไรสิเราว่าเราเอออะไรวะเฮ้ยมึงเด็ดเกิน พวกเรามาดูกันห้องนี้มีอะไร มาดูบอกพวกเรากันห้องนี้มีตัวบ้าแล้วก็ไปดูตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นแล้วก็ผู้หญิงมีมือแหลมด้วยแล้วคุณครูก็ต้องห้ามเข้าออกไปด้วยแม่คุณถ้าคุณครูใครออกไปแล้วก็ตายหมดเลย อ้าวอะไรวะต้องขึ้นไปใหม่อีกเออ รำคาญจริงๆเลยพวกนี้เออ แกสอบตกแกตายเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วคุณครู ไม่ แกสอบตกด้วยเหรอ แกตาย ขั้นเราแต่ตัวเอ๊ะแกไหนเออเอ้ยคุณช่วยหน่อยเอ๊ะแกสอบตกไปแล้วไปหนังสือไปไอ้หนังสือไม่ทำอะไรครูได้เลย ฮะดักเหรอแกสอบตกแก อ้าวชิบหายแล้ว วิ่งแล้ว อ้าว มาแล้วมาแล้วโดนดักวิ่งเลย วิ่งเนี่ยกูอ้า มันสรุปได้ไงวะ นี่แกต้องตาย ยี่ อ้าวอะไรวะ ถ้ามาช่วยทันฉันช่วยเธอ อะไรกันเนี่ยน่ะ รีบหนีไปสิ โอเคไปละโอ้ย เฮ้ยอะไรน่ะอ้าไปแล้วกู นี่แกต้องตายเฮ้ยทางออกทางออก เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอะไรอะเฮ้ย นี่ที่เขาบอกดิวะเอ้ยกระโดดอ่ะ อะไรวะไอ้จะกระโดดให้หมดเลยอ่า อ่าอื้อกระเด็นเลย กระโดดและอ่ากระ โอ้ ฮัลโหลใช่ไหมอะอะไรวะใช่วะ ฮ่าฉันขาดอะไรหมดเลย อ่า อะไรวะวันนี้ วันนี้ แต่บอย มีซื้อเลยด้วย ดูก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย กูไม่รู้กูไม่รู้เลยว่าศพใครวะนี่ ฮ่าเราแกล้งพวกนั้นเองเฮ้ แกแกล้งพวกเราเหรอ